ละไผเอาตีแม่ข้างมันบ่ข้างน้อคือเครื่อง ละบาดเตียงเหิงเหิงมา ละครหำกะยัง ได้ ละครหำ กะยัง ได้ สวัสดีค่ะแฟนๆของพิมพ์ใจค่ะเมื่อนี้นะคะวันที่10 มิถุนาค่ะพิมพ์ใจสิไปล่ำบ้านเข่งใหญ่ค่ะแฟนๆบ้านเข่งใหญ่อำเภอหัวตะพานนะคะพิมพ์ใจคิดว่าคงสิไปพอกันนานๆที่นะคะได้พบกันเมื่อแรงนี่ค่ะกลางคืนนะคะก็ไปพบกันกับพิมพ์ใจกันแล้วกันนะคะสำหรับผู้อยู่ แถวบ้านเข่งใหญ่บ้านใกล้ๆนะคะไปเป็นแรงอกแรงใจให้กับพิมพ์ใจด้วยนะคะพิมพ์ใจขอขอบคุณแฟนๆที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆตอนนี้ค่ะพิมพ์ใจกำลังสิไปล่ำอยู่ที่เลยหัวตะพานมาแล้วค่ะ
สิไป
พอดี
ไอ้ตำบลเข่งใหญ่
สิไปตำบลเข่งใหญ่
เลยผ่านมานี่
มา ผ่านมานี่ค่ะก็มาพอสถานที่ปฏิบัติธรรมค่ะ ประจำจังหวัดแห่งที่หนึ่งค่ะ และก็ทินบูรพาจารย์นะคะวัดบ้านเก่าบ่อค่ะเดี๋ยวตามพิมพ์ใจมาเบิ่งค่ะ ตอนนี้อยู่หน้าวัดค่ะคือยังบ่ทันได้เข้าไปข้างใน
โอ
ก็ส้วยงามค่ะเดี๋ยวพิมพ์ใจ สิเข้าไปข้างในอยู่ค่ะ ตาม
ดอกไม้เข้าไปแอกขนาดแล้วยืน มันได้เยี่ยม เข้าไปได้อ้อมไปไหนวะนะ เดินได้ไหม เดินเข้าไปในได้ไหมลองดูลองดู
ยิ้มไม่เห็น มาพี่ยังเห็น
โอเคเอาเซลฟี่ เซลฟี่ เซลฟี่เซลฟี่ วัดบ้านเก่าบ่อ เดินไปดูข้างในครับผม โอเคโอเค อ๋อ
งามแท้
เป็นหินอ่อนเนาะ
สวยงาม
คุณนายเข้าไปข้างในสิ
ว้าว
บนเพนเรื่องของเป๋าเงินบอกเห็นนะ สาธุ โอเคโอเค เป็นรูปพญานาคนี่แหละ รูปพญานาคข้างบนเนี่ย
สวยงามค่ะสวยงามมากๆเลย
ช่าง ขั้นเทพเลยเนาะ ขั้นเทพเลยเนาะมันไม่ธรรมดานะช่างนี่ โอเคเดี๋ยวได้จะเข้าไปข้างในครับผม ดูข้างในก่อน พานำเที่ยวดู ก่อนวันนี้
เอารถเข้าไปได้หรือเปล่า
ได้ครับวิ่งเข้าไป เข้าไปข้างในเนาะครับเนาะเดี๋ยว พาชมข้างในนิดนึงครับผมก่อนไปแสดงที่ตำบลเค็งใหญ่อำเภอหัวตะพานนี้ผ่านหัวตะพานมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะไปเส้นทางอำเภอม่วง30จะไปทะลุอุบลเนาะ โอเค โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเข้าไปข้างในเนาะ ตามมาครับผม ครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปข้างในเนาะ โอเค เดี๋ยวพาเข้าไปในเข้าไปแล้วครับผม จากปากทางเข้าไป ลึกอยู่เนาะ พอดียูเทิร์นกลับมานะครับผมเมื่อกี้นี้ เดินกลับมาทางหัวสะพานเดี๋ยวยูเทิร์นกลับไปนะ เลี้ยวซ้ายเนาะ โอ้ดูหอระฆังได้นี่
อลังการ
อลังการเนาะหอระฆัง เห็นไหมคุณนายยิ้มหอระฆังเนี่ย โอเค
ค่ะตอนนี้พิมพ์ใจกับเขามาข้างในค่ะ กำลังสิเขามาโอ้ นะคะข้างในนี่สวยงามอีกนะคะเดี๋ยวตามพิมพ์ใจ เข้าไปในวัดเลยนะคะ
เข้าไปได้ไหม
เข้าไปได้
ไม่โอ้มีรถอยู่มีรถอยู่
นะคะ มีรถอยู่ค่ะมีหลายคันด้วย
อ๋อเห็นพระราชินีเลยรูป
จอดแถวนี้แหละจอดแถวนี้แหละจอดตรงนี้เลย
พอดีจะไปแสดงอยู่ที่ตำบลเค็งใหญ่ พิมพ์ใจเพชรลานชัยครับอาจารย์
โอ้
นมัสการพระคุณเจ้า
สาธุ มากราบพระ
ครับมากราบพระ
ก็เลยเห็นสวยๆจะมากราบพระค่ะ
ประธานเรียกพระอะไรนะฮะ
อยู่ถ้าประธานจริงๆอยู่โน่นอยู่ที่ลานธรรม
เลย อันนี้วัดอะไรนะฮะ
วัดบ้านเก่าบ่อ
วัดบ้านเก่าบ่อ
นี่พระนาคองค์แสน
อันนี้อะไรนะฮะนี่
ตรงกลางองค์เขาพระนาคองค์แสน บรรจุพระ ข้างในน่ะ บรรจุพระข้างในเป็นแสนองค์
อ๋อ ครับผม
ครับ จะไปกราบถ้ามาก็ถ้าได้มีโอกาสมาจริงๆก็ควรไปกราบพระอยู่นู่นนะ
ครับครับ ดูตัวนี้
อยู่ที่วิหารนะ
ครับ
อันนี้ใส่รองเท้าเข้าได้ไปเห็น
เชิญ เชิญคุณนายพิมพ์ใจยืนนิดนึง
ถอดรองเท้า
ถอนเท้าครับผม
จะดีกว่า
ถอนเท้าครับผม ครับ นายพิมพ์ใจกราบครับผม สวยงามมากนะครับผม อุโบสถปเรียนพิพิธภัณฑ์หุ่นชีพึ่ง โอเคหุ่นชีพึ่ง
อันนี้คือสถานที่รับ
ผมครับ
บ้านกบ
บ้านเก่าบ่อครับผม
ใช่ค่ะ อำเภอหัวตะพาน
เมื่อกี้ชม ตรงนี้แล้วนะ
ค่ะกราบพระใหญ่แล้วค่ะเดี๋ยวเขาไปข้างในค่ะพอสถานที่แห่งนี้มีหลายหม่องที่ น่าชมมากๆค่ะเดี๋ยวเตรียมตามพิมพ์ใจมากค่ะ นี่ค่ะ อันนี้
พระสัญลักษณ์ราชินี
เป็น สัญลักษณ์นะคะวันที่3 มิถุนา 2565ค่ะ เป็นงานวันเกิดของพระราชินีค่ะ เดี๋ยว มาด้านนี้ก่อนค่ะเพราะว่าพิมพ์ใจเองก็ เกิดวันอังคารเดี๋ยวเห็นพระนอนอยู่ ทางด้านนี้ค่ะ เดี๋ยวตามมาค่ะ พิมพ์ใจเกิดวันอังคาร นี่ สถานที่แห่ง ทำความสะอาดได้ สวยงามแล้วก็จัดสถานที่งามค่ะ
ครั้งแรกนะ
นี่ครั้งแรกค่ะที่พิมพ์ใจได้มากค่ะ
ที่เราเคยมา
นี่ สงสัยสิเป็น พระ
ตัว
ที่เพิ่นอยู่ค่ะ ซึ่งเพิ่นก็สิเป็นผู้สร้างวัดแห่งนี้ คิดว่านะคะเพราะว่าพิมพ์ใจเองก็ห้องก็มาครั้งแรกนะคะก็เลยขอพร ค่ะเดี๋ยว ด้านนี้ ซึ่ง เป็นพระนอนค่ะพระนอนนี่ เป็น ค่าย วันเกิดของพิมพ์ใจเป็นวันอังคารค่ะ นี่วันอังคาร
คุณนายอธิษฐานวางใด
โอ้เปียก ค่ะเดี๋ยวตามพิมพ์ใจมาทางนี้ค่ะ น่ารักค่ะ นี่ค่ะ สวยงาม นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ด้านนี้ นะคะ อุ๊ย เดี๋ยว ค่ะ นี่สร้างเหมือนกับว่าเป็นพระแก้วมรกตค่ะ ก็ ค่ะ แล้วก็ ค่ะตามพิมพ์ใจมาอันนี้นะคะ ก็สิเขียนไว้ว่า ย่านาโบสถ์ย่านาบึง ย่านาเค็งย่านาง้อ อย่าสูนให้คน อย่าเครียดให้คน อย่าสั่งคน อย่าตั๋วคน อย่า ป้อน คน
อย่าปล่อย
อย่าปล่อยคน อย่า
อย่าด่า
ด่าคน อย่า
ส่อเสียดคน
ส่อเสียดคน อย่าดูถูกเหยียดหยามประณามคน
ประณามคน
อย่าเป็นทุกข์กับคน
ถูก
และสิ่งใดๆที่มีอยู่ในโลก เด้อ ขอทุกๆคนจงมีแต่ความสุขพ้นจากทุกข์ทั้งปวงเถิด สุขกายสบายใจสาธุเด้อสาธุค่ะ ก็ นะคะ ขออนุญาตตีฆ้องนะคะ มาวัดมาว่ากะค่ะ มาวัดมาว่ากะบอกกล่าวว่าผู้ข้าได้มีโอกาสได้มากราบแล้วกะ สาธุ
ตีฆ้องกับล้อระฆังครับผม
นี่ค่ะ เป็นระฆัง แล้วแม่ตีเพิ่น มาหันเพิ่นตีอยู่ตอนนี้นี่ เอาไปใส่ละ
เอาไปเสียเย็นแล้ว
เอาไปเสียแล้ว
นี่เด้อ
มาโซฟี่
ระฆังทองครับผม ไปกราบพระประธานข้างใน เอาไว้ที่เดิมครับผม โอเค
เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวพิมพ์ใจไปเอารองเท้าก่อน <laughs> รอสักครู่หนึ่งค่ะ ใส่ละ
ถ้าไม่ทราบก็ถามแม่ชี
เดี๋ยวถาม
ถามเจ้าที่เขา
อ่า
ตอบพระประธานตรงไหนก็ถามแม่ชีด้วย
แม่ชีคะ ไอ้พระประธานอยู่ไสค่ะ
ที่องค์ใหญ่ๆ
มองพระเรียนเป็น
เดินไปไกลไหมฮะ
ไปนำกัน
ไปไป
นั่นงานอุทิศ
โอเค ไปเดิน
ค่ะ ค่ะตามที่ใจมากค่ะ ยังบ่ท่านได้หูท่านได้เคยบันไดค่ะเพราะว่ามา
มาแต่ไสค่ะ
เพิ่ง มาจากละเอียดค่ะพอดีผ่านมา
อ๋อ
ค่ะ
มาหาหลวงตาบ่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ สร้างได้จักปีแล้วค่ะ
บอครับพอดีสิไปแสดงอยู่ ตำบลเชียงใหญ่พิมพ์ใจเพชรล้านชัยเนาะ
โอ้ค่ะ โอ้ค่ะสาธุว่าหนาคือยังเคยเห็นคุณอยู่โอ้
ค่ะ
เมซี่อยู่ใส่ครับผม
อยู่ดีสบายเนาะค่ะ เป็นคนอยู่บ้านแสนสุขนี่ค่ะหัวตะพานนี่
ครับผม
อ๋อค่ะ
แหละค่ะ
7 ปีแล้วเด้เพิ่นอยู่ในปฏิบัติธรรม
ค่ะ สร้างได้จักปีแล้วค่ะ
บวชมาอันใดคะ
ได้สร้างได้จักปีแล้วค่ะ
อันนี้เพิ่งแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ ได้
เปิดก็มาเหลื่อมใส่ค่ะเกิดแบบนี้
ครับตามมาครับผมตามมา
ขึ้นไปเบิ่งได้เด้อค่ะ
ครับเดี๋ยวดูพระประธานนี่ใช่ไหมครับพระประธาน
ค่ะ
นี่ลานธรรมไม่ใช่
ใช่ค่ะนี่ค่ะ
อ๋อลานตา
ค่ะลานธรรมค่ะ
แม่นค่ะร้านทำ
ใส่พระประธานอยู่ใส่
ที่นี่คือลานธรรมค่ะนั่นเด็กพระท่านยังอยู่ฝั่ง
สวดมนต์เด้อ
ครับเข้าไปข้างในไปกราบ
นี่คือที่ปฏิบัติธรรม
นาย โอ้
อ๋อค่ะพิมพ์ใจมาถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นพระประธานใหญ่แห่งวัดเก่าบ่อค่ะสวยงามมากๆเลยค่ะเดี๋ยวพิมพ์ใจสิกราบเพิ่นซะก่อน นะคะเดี๋ยวขอมากราบใกล้ๆกันแล้วกัน
ครับ ครับ
ค่ะก็ เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้ พระทุกองค์กำลังปฏิบัติธรรมอยู่ค่ะพิมพ์ใจก็เลยสิบ่รบกวนนะคะ บ่ขอรบกวนหยังหลายเดี๋ยวสิไปงานต่อค่ะตามใจมาค่ะ
อะไรครับ ไลฟ์สดบอก
มาชมครับอาจารย์
เก็บเครื่องมือพอมานำ
สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ
เข้าไปได้ใช่ไหมอาจารย์
โอ้คือบ่มาไล่สดตอนติดพระเนตรเนี่ยอาจารย์
โอเค
ไปใส่
เข้าไปในครับ
โอ้ยพลาดเลยบาดนี้
ขึ้นฝั่งนี้ครับผม เข้าไปในเดี๋ยว
เลยละเฮา
ครับผมไป
มีของขายแล้วครับ
ไหนๆมาแล้ว
โอ้สวยงามค่ะ
มาเอาของเด้อ
โอเค
สวยงามมากๆเลย
เหมือนขึ้นสวรรค์เลยเนาะ ขึ้นสวรรค์เลย
พระเจ้าเปิดโลก
เหมือนขึ้นสวรรค์
ค่ะ
เข้าทางนั้นเข้าได้อยู่อาจารย์บอก ครับผมเข้าไป โอเคตาม
ค่ะ กำลังสร้างค่ะยังบ่ทันได้แล้วดีนะคะเพิ่นบอกว่ายังบ่ทันได้แล้วดีแต่ชม ทิวทัศน์แล้ว สวยงามมากๆเลยค่ะ อืม
เชิญครับผม เปิดเข้าไปเลยครับเปิดเข้าไปได้เลย เปิดเข้าไปเลยจะได้ชม
สงสัย อาจจะ
พักครับผมพักครับผม โอเคโอ้โห
เอ๊ะ โอ้
โอ้โหจริงกับสวรรค์เนาะ โอ้โห คุณนายพิมพ์ใจ
ค่ะ
ว่าไง
ก็สวยงามค่ะสวยงามมากๆค่ะก็ขอบคุณนะคะสำหรับ
อวยพรให้ปาเลียนหรือว่าไผ
ค่ะแล้วพิมพ์ใจเองก็ค่ะมาขอพรมื้อนี้นะคะก็ขอให้
น้องเพชร ทุก FC
ครอบครัวและก็ FC ทุกท่านนะคะ
ปาเลียน
สุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่เลี้ยนนะคะซึ่งอยู่กรุงเทพนะคะแล้วก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะให้มีแต่ความสุขความเจริญ
น้องน้ำเพชร กับฝากไปหาน้องนั่งนะแน่ไอ้นั่งเดือดเพื่อน
น้องสาว จ้าน้องนะ มาเบิ่งแล้วค่ะมีแต่สิ่งสวยๆค่ะ
โอ้โห
นี่ โอ้
ครับผมครั้งแรกเนาะ
ค่ะ
แรก
ช่อ ดอกไม้แต่ละช่อแต่ละ พวงค่ะ สวยค่ะสวยงามค่ะ สุดยอดเลยค่ะ มีแต่สิ่งงามนะคะ
โอเคดูครับ
ก็ มาเห็นแล้วนะคะภูมิใจหลายนะคะก็ขอ ค่ะกสิกราบลาตรงนี้เลยนะคะ ไปลองไปล่ำต่อค่ะเพราะว่าบ่มีเวลาหลายเพราะฉะนั้นยิ่งใจเองก็ถือโอกาสกราบลาอะไรกันนะคะ
ครับ ปิดไฟเพื่อนอาจารย์นะ
ไปค่ะ
ปิดสวิตช์เลยครับ บอสสีดำเมื่อกี้ครับ โอเค
นะคะ เดี๋ยวสิไป โอ้ย
โอเคครับผมสุดยอด โอเค ไป กลับแล้วนะครับผม
ค่ะเดี๋ยว
ครับผม
<laughs> ตอนนี้นะคะค่ะ ได้เวลาค่ะ
ก็จะไปงานแสดงต่อ
ไปงานแสดงต่อค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าแฟนๆอยากสิเห็นนะคะ สถานที่แห่งนี้
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็
มาจากหัวสะพานจะไปอำเภอม่วง30
ใช่ค่ะ
อยู่ขวามือ
อยู่ขวามือ
ประมาณสัก10 โลไม่ยังไม่ถึงประมาณนั้นแหละ
ค่ะ
อยู่ขวามือนะครับผม
ตอนนี้ก็
ไปกลับไปแสดงต่อ
ค่ะไปแสดงต่อเอาไว้แค่นี้กันแล้วกันค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ FC ท่าน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับผม ไทยไปเบิดทุกคนเห็นเบิดทุกคนเลยครับผม
เอ้าไปสิเขาอีกเขามา
เห็นว่าผู้ไทยเหรอครับผม
ไปเขามาไทยน้ำไม่พิมพ์ใจเขาเบิด
เฮียอย่าเอิ่นคักเนี่ยปะนั่นเปลี่ยน
เก้
เดี๋ยวก็เนี่ยโอ้ย
อายกนิ้วมือครับผม ยกโป้ครับผมขอให้เอเช่จงเจริญถึงหลายๆล้าน สาธุ
น้ำเด้อบอกไม่เด้อ
บอกผู้กอง
บอกให้เห็นว่าอะไร